รอบสองแล้วปงรอบสอง ผักหวานกำลังแตกอีก ปงรอบที่สองรอบแรกเก็บไปแล้ว รอบสองกำลังแตกขึ้นมาอีก ไปที่พ่อเก็บอีกแล้ว ผักหวานในสวนหลังบ้าน ผักหวานปลูก ไปที่พ่อเก็บอีกแล้ว ผักหวานปลูกเอง เด้อผักหวานปลูกใกล้ที่พ่อเก็บอีกแล้ว ต้นผักหวานปลูกเองหลังบ้าน ก็จะพอเก็บอีกแล้วนะครับ เก็บครับ ยอดงามๆยอดกำลังปงงามๆ ท่านได้พอเก็บ กำลังแตกรอบที่สอง รอบแรกเก็บไปแล้ว นี่คือรอบที่สอง หูดใบออกเบิดแล้วมันก็โป่งใหม่ ว่าสั่นก็บ่ได้กินง่ายต้องหูดใบทิ้งเบิด เก็บก็ต้องเก็บให้หมดแขนงมันแล้วมันก็จะโป่งใหม่ รอบที่สองครับนี่ แตกขึ้นมารอบที่สองแล้ว อยากกินไว้เราต้องเก็บแขนงออกให้เบิด ครับ นี่ครับต้นผักหวาน มีอยู่สามต้น ปลูกแซมกับต้นผัก สะอม มีสามต้นครับเป็น ต้นหนึ่งในในต้นนี้มันอยู่นอกกว่าหมู่ อ่า นี่แหละครับ